สวัสดีค่ะ นี่วันนี้ก็จะพาไปเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ไปดักไก่หน้าฝนนะคะ วันนี้เราก็เดินออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะคะ จะให้พี่ FC ทุกท่านมาดูทางที่เราจะไปนะคะ ทุกคนทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ <laughs> ทางยากมาก โอ้ โห ไป ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็เราก็ออกจากหมู่บ้านมานะคะ ดูถนนหนทางนะคะ
ถนนหนทาง
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย วันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมธรรมชาติในป่าอีกตามเคยนะคะ ไป
ดักไก่ป่า
ดักไก่ป่าหน้าฝนนะคะ ทุกคน ครั้งนี้น่าจะไม่พลาดแน่นอน <laughs> ใช่
ครั้งที่แล้วก็ไม่พลาดเนาะ
ครั้งที่เดียวก็ไม่พลาดนะคะ ไปชมบรรยากาศหน้าฝนเนาะ ว่าจะเป็นยังไงเหมือนที่หน้าร้อนหรือเปล่านะคะ อันนี้ดู
ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าเป็นไก่ป่าปลอมครั้งนี้จะถ่ายสไตล์ดูอยู่นะ
ใช่ ทีเดียวว่าไก่ป่าปลอมนะคะ
เราจะถ่าย
นี้จะใช้ถ่ายช้าๆให้ดู โอ้ตอนนี้ก็ถนนก็ยาก โอ้เย็บใส่แก้วมาก เดิน สะพานไม้ไผ่ <laughs> ฟังเสียงนกเสียงนกฝนตกมาหลายวันมากนะคะทุกคน แต่ แดดเพิ่งจะออกวันนี้นะคะ ตกมา10 กว่าวันค่ะ ตกมา10 กว่าวันแล้ว เพิ่งจะเห็นหน้าแดดวันนี้ ทางก็จะยากแบบนี้นะคะ
ไป
ไปเลยค่ะ ตามไปเลย นี่ตอนนี้ก็เดินมาสักพักแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่ามาถึงที่นาห้วยของน้องฟองแล้วนะคะ
ชั่วโมง
ตอนนี้ก็นี่ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เต็มโตเอาไม้เอาอะไรไปอยู่นะคะ เหนื่อยมาก คือไม่เดินไม่ออกกำลังกายมาเยอะ เพราะว่าลำนาก็หยุดมาหลายสัปดาห์แล้ว2 สัปดาห์แล้วเนาะวันนี้ก็ ออกกำลังกายอีก จะได้อยู่บ้านอยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหนเนาะโควิดเขาห้ามออกจากบ้าน ออกจากบ้าน เขาจะให้กัดไว้1คนนะคะ วันละ1คนเท่านั้นไปซื้อของนะคะตอนนี้ก็ออกไปไหนไม่ได้ก็ เข้าไปในป่าค่ะ ลุยป่าอย่างเดียวไปหาของกินในป่านะคะเก็บหน่อเก็บเห็ดค่ะตอนนี้ก็จะไปดักไก่ป่านะคะ นี่
มีอะไรก็เอาไปหมดอะ
ใช่มีอะไรหา ไร่ของกินอะไรก็เอาไปหมดนะคะ เก็บไปหมดค่ะ โอ้โหขึ้นรอยชันอีกแล้ว
ลังต่อลังแตนอะไรก็เอาหมดนะครับ
โอ้ย
ลังต่อลังแตน
โอ้โห ร้อนมาก โอ้ค่ะจากการทางขึ้นมา ข้างบน นี่ก็จะเดินไป เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะไปถึงที่ดักไก่ป่านะคะ ติดตามต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาสักพักแล้วนะคะขึ้นไปวนไปวนมาตอนนี้
รอยไก่ก็ไม่เห็นมีเลย
ไม่มีรอยไก่มีแต่รอยคนค่ะ รอยคนเอาหน่อหน่อก็ไม่เห็นสักหางนะคะ ไม่เห็นสักต้นเลยค่ะ ร้อนมาก ดูค่ะ นี่คือบรรยากาศในป่านะคะเรายังไม่ไปหลักตรงไหนนะคะตอนนี้ก็เดินค้นหารอยไก่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ เก็บหน่อด้วยเนาะจะไปเก็บหน่อแต่ยังไม่เห็นมีหน่อมีคนน่าจะมีคนมาเอาเยอะมาก ยังไม่มีเหมือนที่เราไปเอาวันก่อนเลยค่ะ ไม่เห็ดอะไรแต่ออก เห็ดอะไร ป่าไม่ซังเลยนะคะ ถนนหนทาง จะลงค่ะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปค่ะว่าจะไปที่ไหนนะคะ รอไปติดตามรอลุ้นต่อไปนะคะ นี่ รอยไก่ รอยไก่หยาดวันนี้
นี่นะครับรอยไก่เคนะครับ มันจะเคตามขี้โวนะครับ นี่ตรงนี้อีกที่นะครับ นี่มันจะออก
เช็คดูสถานการณ์ว่าใช่จริงหรือเปล่าคะทุกคน
นี่ครับ เราจะใส่ตามรอยทางนี้ครับ
รอยโบเองเนาะ รอยขาโบหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปตามทาง หากินก่อน
โอ้ ภูเขาสวยมาก
ร้อนจังเลย
ภูเขาก็สวยท้องฟ้าก็สวยมาก
ไปอยู่ไกลอยู่ไหม
ฮะ
คน
คนเลี้ยงวัวมั้งคะ นี่ บรรยากาศดีดี ธรรมชาติจริงๆค่ะ
นั่งตรงนี้กันนะ เย็นเนี่ย นั่งพักก่อน
ดูค่ะ ชมธรรมชาติภูเขาสวยงามนะคะ ค่ะ บรรยากาศดีลมเย็นเย็น นี่ตอนนี้เราก็จะรักไก่ป่าตรงนี้นะคะทางที่เราเดินไปเดินมานะคะไก่ก็เขาก็จะเดินไปเดินมาผ่านมาทางนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะคนที่รอติดตามชมคลิปของน้องฟองทิพย์นะคะ ตอนนี้ก็เราก็ได้รักหนึ่งที่แล้วนะคะก็จะเป็นทางผ่านไปผ่านมานะคะทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ นายฟานเรา <laughs> เขารู้ดีนะคะ ตอนนี้ก็ จะดักที่นี่อีกหนึ่งที่นะคะอีกหนึ่งหลังนะคะทุกคน เราก็จะ นี่ รอรุ้นพร้อมกันนะคะรอรุ้นคลิป EP 2 ต่อไปนะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็จะดักที่นี่นะคะ บรรยากาศก็เขียวชุ่มฉ่ำเขียวชุ่มฉ่ำ นี่ บรรยากาศสวยงามค่ะ หน้าฝนก็จะประมาณนี้ ส่วน <laughs> ระวังระวังมีด เราขึ้นมาข้างบน ตอนนี้ยังไม่ได้หน่อนะคะเดี๋ยวก็จะไป เอาหน่อต่อนะคะ อันนี้ก็มารักไก่โดยเฉพาะขึ้นมาข้างบน คือว่าไปมาหลายเขามากนะคะ เอาไม่เหี่ยวไปแปะตรงนี้ ยบมาว่าสุดตั้งมา ฮัลโหล เอาแน่นๆเลยค่ะ ก็ พยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> เดี๋ยววนไป สีศพอะไรใจเด้ ต่อติดตามต่อไปค่ะ เต็มมาเยอะเลยค่ะ
20 กว่าหลัง
ว้าวบรรยากาศก็สวยมากธรรมชาติร้อนๆนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะนี่ ว้าว เขียวชุ่มฉ่ำ โอ้ย มาภายแนน ก็จะเป็นที่ดักแบบนี้ค่ะ
ใส่มันสั้นไปนิด
โอ้โห เรียบร้อยไหม สิ่ง
อะไรนี่ไม่เหลือตายอย่างเดียว
<laughs> มั่นใจเหลือเกินนะคะคือว่าใครมาขับ ติดดักไม่ตายอย่างเดียวค่ะ นี่ เรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลังค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ มันก็จะผ่านไปผ่านมาทางนี้นะคะ ถ้ามาเหยียบตรงนี้ก็ เรียบร้อยเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ผมไม่ใส่
ไปเราก็ใส่ตามแนวนี้ไป
ใส่ตามนั้นเปล่า
แนวที่เราเลินนี้ ใส่ตามที่เราลอยเราเลินนี้ไป ไปต่อครับ
ตามไปเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราก็เดินมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ว้าว สวยมากค่ะ จะมาหลักตาม ทางเดินนี้ไปอีกนะคะ ไปสำรวจมาหลายเขามาก
สำรวจไม่ใช่สำรวจ
สำรวจสำรวจสำรวจ นะเขาไปอยู่ทางหน้าเลย ฮะนั่นนั่นนั่น กำเลย
นั่งไป
โต้ไหน ขี้ควาย ไม่มาตรงเนี้ย
เดี๋ยวจะไปใส่ตรงนู้นเลย
เรา ใครถามหาไม่รู้ ฮัชชี่ฮัชชี่ ใคร ว้าว เย็นสบายเลยเมื่อกี้ร้อนมากคือว่า อยากกลับบ้านมาอีกที <laughs> ตอนนี้เย็นมากคือไม่อยากกลับแล้ว บรรยากาศดีมากๆนะคะทุกคน เราก็จะมาใส่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ คือว่ามัน มีเผลอไม้เยอะเนาะเผลอไม้แห้งเยอะ เหมือนกัน ตามไปอีกเลยค่ะว่าจะมีกี่หลังนะคะวันนี้ เต็มมาเยอะเลยค่ะ ยุงก็เยอะมาก มีเป็นร้อยตัวแล้วบ้างเนี่ย <laughs>
โอ้ยุงเยอะมากเลย
เป็นทายากันยุงมาแล้วยุงเยอะมากเลย ยิ่งฝนตกยิ่งหน้าฝนแบบนี้ยุงเยอะเนาะทุกคน ใครมาป่าแบบนี้ก็ต้องเต็มยากันยุงมาแล้วค่ะ เพราะวันก่อนไปเอาหนอก็กัดหน้าผากจน หน้าผาก
ยุงเยอะเลย
บวมไปหมดเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ทายากันยุงมาอีก โอ้โห สุดยอด ใส่ดีใส่ดี
ยุงเยอะ
นะคะ หลักตรงนี้อีก
ยุงครบนานอ่ะ
ครบหน่าย ฮัลโหล ยุงมากัดหน้าช่วยๆอะไร
เยอะ
<laughs> โอ้ ยุงเยอะจริงๆ
มันเย็นยุงก็เยอะ
หลักเป็นหลังที่สองแล้วค่ะ ที่นี่ก็
ก็จะหลักเป็น20กว่าหลังนะครับ
กี่วันถึงจะมาดูคะ
ประมาณ2 หรือ 3 วันนี้นะครับ มันตายก็ไม่เป็นไรของป่ากินก็ไม่เป็นไร
เพราะของป่าหายากใช่ไหม
ใช่
ก็จะหลักเป็นประมาณนี้นะคะ บางคนก็เขาก็ยังไม่เคยเห็นเนาะว่าหลักเป็นแบบไหน นี่
ก็หลักเหมือนเดิม
ดักเหมือนเดิม แต่บางคนในหมู่บ้านนึงไม่เคยเห็นเลย <laughs>
วิธีนี้เขาหลักกัน ไปโทษอะ
โอ้ยุงเยอะ เนี่ย สองหลังแล้วนะคะ ก็ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งหลังค่ะ เดี๋ยวตามไปดูที่อื่นอีกนะคะทุกคนตามไปเลยค่ะ นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาอีกภูเขาหนึ่งแล้วนะคะ ป่าสวยมาก ธรรมชาติดีดี หรือว่าจะไป หารอยไก่แล้วหลักต่ออีกที่นะคะ ที่นี่นะคะคน ดูค่ะ วนนี่ดีกว่ามั้ง ยุงเยอะเมื่อกี้ ผ่านไป
เอาหลักมาเยอะแล้วนะครับหลักมา 7-8 หลังแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้เราก็หลักมาเยอะแล้ว7-8หลังแล้วนะคะ ก็จะไปหาที่หลักใหม่อีกนะคะทุกคน
ยุงก็เยอะ
ยุงก็เยอะมาก มาคราวหน้าต้องใช้ ทา ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วยไม่ได้ทายามา ป่าสวยมาก เห็ดก็ยังไม่เห็นออกนะคะทุกคนเมื่อวานเห็นเขาไล่ไปนิดเดียวเองนะคะวันก่อนนี่ออกเยอะมากแต่ไม่ได้ไปถ่าย ได้ไปเก็บเองฝนตกหนัก นี่ก็ หนอสร้างนั่นนะหนอเมื่อหนึ่งเศร้าไปเนาะ ทุกสู้ตาซักแล้วนะ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีแต่เห็ดเบอร์ค่ะทุกคนเลยค่ะ ที่กินยังไม่ออกนะคะ โล่งมากเลยตอนนี้ ที่นี่ดีกว่าที่เมื่อกี้ค่ะ ดีเลย ภูเขา
ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้เหรอ โอเค นี่นะคะ
ปล่อยมันจะลงมาตรงนี้
นี่ก็รอบๆประมาณนี้ จะเลย จะใส่ที่นี่อีกหลังนึงนะคะทุกคนคือ9หลังแล้วนะคะ แล้วหลักตรงนี้อีกหลังนึงค่ะ
เราจะเอาแต่ไม้แห้งนะครับ ตัด ไม้
ไม่แห้งคือ
ตัดที่ไม้ที่มันเปียกอยู่มัน ไก่มันจะรู้
อ๋อ
โอเค
โอเค ไก่เขาก็ฉลาดเนาะ มือก็ ตัวยุงไง ปิ๊กเลย
เราก็ใส่มาเยอะแล้ว
นี่ตอนนี้เราก็ใส่แล้วอีกหลังหนึ่งนะคะใส่เสร็จแล้วอีกหลังหนึ่งอันนี้ก็ใส่มาเยอะแล้วเหลืออีกแค่หลังเดียวนะคะเราก็ใส่มาเยอะแล้ว ยุงก็เยอะมากค่ะ คือ มันก็จะไปต่ออีกนะคะ ยุงเยอะมากไม่ไหวกัดมือแรงแล้ว ต่อติดตามต่อไปนะคะ ไปเลยค่ะ นี่เราก็ใส่ตามทางตรงนี้มานะคะทุกคน เราใส่ตามทางทางนี้ตรงนี้มานี่ เราก็จะมาหลักตรงนี้นะคะ <laughs> หลักตรงนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าหลักมาหลายหลังแล้ว10 กว่าหลังแล้วค่ะ ยุงก็เยอะมากค่ะมีเป็นร้อยมีเป็นพันโตมั้งคะกัดจนคอ <laughs> เจ็บไปหมดแล้วคันไปทั้งตัวแล้วค่ะ เราจะหลักเป็นที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนนี่ ตามที่หลักของเรานะคะ หลักตามทาง นี่ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
ตัดก็
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะคลิปหน้าจะพามาใหม่อีกนะคะทุกคน <coughs>
ลากันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ใช่เราก็จะขอลากันเพลง หลักสุดท้ายหลังสุดท้าย ตรงนี้แล้วค่ะเราก็จะขอลากันไปแค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้องพองกันด้วยนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะกดหัวใจกันมาโลๆเลยค่ะ
โอ้โหใส่โลด้วย
คลิปนี้ก็พักดานไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลงมาต่าง
ขอบคุณค่ะที่ดูให้จบ